สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลย วันนี้ลองมาทายกันดูสิว่าครูจะพานักเรียนไปทบทวนเรื่องอะไรกันดี ใช่แล้วครับ วันนี้เราจะมาทบทวนเกี่ยวกับสมบัติของรูปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมและวงกลมกันนะครับ โดยวันนี้เราจะมาทบทวนเกี่ยวกับเนื้อหาที่เราต้องพบเจอบ่อยๆ ในการออกสอบโอเน็ต มาดูกันนะครับว่ามีเนื้อหาอะไรบ้าง มาดูเนื้อหาแรกกันก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมและรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง ไหนใครพอจะจำสมบัติได้บ้าง ลองบอกครูหน่อยสิครับว่าสมบัติของรูปต่อไปนี้มีอะไรกันบ้าง นักเรียนครับ นักเรียนพอจะจำกันได้ไหมครับว่าสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีอะไรกันบ้าง ใช่แล้วครับ สมบัติของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะมีด้านทั้งสี่ด้านที่ยาวเท่ากัน และมีมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก มาดูรูปต่อไปกันบ้างนะครับ อืม ว่าแต่สมบัติของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีอะไรกันบ้างนะ นักเรียนลองช่วยครูนึกหน่อยสิครับ อ้าวใช่แล้วครับ สมบัติของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะมีด้านตรงข้ามขนานกัน และความยาวเท่ากัน มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก และที่สำคัญ ด้านที่อยู่ติดกัน ความยาวจะไม่เท่ากันนั่นเอง เพราะถ้าความยาวเท่ากัน ก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสไงครับ ไปดูที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานกันบ้างครับ เอ รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานมีสมบัติอะไรบ้างนะ ใช่แล้วครับ สมบัติของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานจะมีด้านตรงข้ามขนานกันและยาวเท่ากัน มุมตรงข้ามในแนวทแยงจะมีมุมที่มีขนาดเท่ากันนั่นเองครับ เราหันมามองรูปที่อยู่ทางซ้ายมือของครูกันบ้างดีกว่าครับ ใครพอจะตอบได้บ้างครับว่ารูปนี้คือรูปอะไร อ่า ใช่แล้วครับ รูปนี้ก็คือรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนั่นเอง รูปสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยมีคุณสมบัติว่าอะไรนะ มีใครพอจะบอกครูได้ไหมครับ ใช่แล้วครับ รูปสี่เหลี่ยมคางหมูมีคุณสมบัติว่าด้านตรงข้ามขนานกันหนึ่งคู่นั่นเอง เก่งมากๆเลยครับ อ่าอ่าอ่าเรามาดูรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้กันบ้างดีกว่านะครับ เห็นรูปนี้ทีไรหิวขนมขึ้นมาทุกทีเลย เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่ามันคือรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนั่นเอง แล้วถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ใครจะบอกครูได้ไหมครับ ว่าควรจะมีคุณสมบัติอะไรบ้าง ใช่แล้วครับ จะต้องมีด้าน ทั้งสี่ด้านยาวเท่ากัน ด้านตรงข้ามขนานกัน มุมตรงข้ามกันในแนวทแยงมุมก็ต้องมีขนาดเท่ากันด้วยนะครับ เอ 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 เรามาดูรูปสี่เหลี่ยมนี้กันบ้างดีกว่าครับ รูปสี่เหลี่ยมรูปนี้เนี่ยนะ มักจะมาเป็นการละเล่นในวันที่มีลมแรงๆพัดผ่าน ไหนใครตอบได้บ้างว่าคือรูปสี่เหลี่ยมอะไรครับ อ่า ใช่เลย มันคือรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว แต่ยังไม่หมดเท่านั้น มีใครตอบได้อีกไหมว่ารูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวเนี่ยมีคุณสมบัติอะไรบ้าง อ่า ใช่แล้วล่ะครับ คุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวก็คือจะมีด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากันสองคู่ มุมตรงข้ามในแนวทแยงมุมมีขนาดเท่ากันหนึ่งคู่ไงล่ะครับ จากสมบัติที่เราได้ทบทวนกันมาทั้งหมดนะครับ นักเรียนทราบหรือไม่ว่าถ้าเราเขียนเส้นแบ่งตามเส้นทแยงมุมแล้ว มีรูปสี่เหลี่ยมใดบ้างที่จะมีเส้นทแยงมุมยาวเท่ากัน ใช่แล้วครับ มีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเอง เก่งมากๆเลยครับ อ่ะอ่ะ ลองหันมองซ้ายมือของครูกันบ้างครับ ว่ามีรูปสี่เหลี่ยมอะไรบ้าง ที่มีเส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน ใช่แล้วครับ จะมีสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมด้านขนาน และก็สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนครับ แล้วถ้าเป็นเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากบ้างล่ะ นักเรียนคิดว่าจะมีรูปสี่เหลี่ยมอะไรบ้างครับ ใช่แล้วครับ จะมีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน และรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนั่นเอง คราวนี้เราลองมาเปลี่ยนโหมดกันบ้างนะครับ ถ้าครูเปลี่ยนจากรูปสี่เหลี่ยมมาเป็นรูปสามเหลี่ยม นักเรียนยังพอจำสมบัติของรูปสามเหลี่ยมกันได้บ้างไหมครับ ใช่แล้วครับ สมบัติของรูปสามเหลี่ยมคือ ผลบวกของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเอง เรามาดูรูปสี่เหลี่ยมกันบ้าง ถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมล่ะ มีสมบัติอะไรบ้างนะ ใช่แล้วครับ ถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมก็จะมีผลบวกของมุมภายในรูปสี่เหลี่ยมเท่ากับสามร้อยหกสิบองศา แล้วถ้าในกรณีที่มีหลายๆเหลี่ยมล่ะ นักเรียนคิดว่ามีวิธีคิดยังไงบ้างครับ ถ้าใครยังนึกไม่ออก ครูมีวิธีคิดดีๆมาฝาก นั่นก็คือ สมมติผลบวกของมุมภายใน x เหลี่ยม โดยที่ x เนี่ยจะต้องเท่ากับจำนวนเหลี่ยม จะได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา คูณกับ x ลบสอง นั่นเอง จบไปแล้วกับสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมและรูปสามเหลี่ยม นักเรียนทุกคนพร้อมที่จะไปทบทวนในเรื่องต่อไปกับครูหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทบทวนกันต่อในเรื่องของพื้นที่และเส้นรอบวงของวงกลมกันเถอะครับ นักเรียนวาดวงกลมกันยังไงนะ อย่าบอกนะครับว่าใช้มือวาด พอครูก็ใช้มือวาดเหมือนกัน เรานิยมนำอุปกรณ์ที่เรียกว่าวงเวียน มาวาดวงกลมถูกไหมเอ่ย เราจะกางวงเวียนในการวาดวงกลมถูกไหมครับ ตรงเข็มจุดลงไปตรงนั้นเราจะเรียกว่าจุดศูนย์กลาง แล้วนักเรียน กางวงเวียนอีกขาหนึ่งออกมาเป็นระยะระยะ นั้นเรียกว่ารัศมี เรามีส่วนประกอบของวงกลมตามภาพที่เห็นเลยก็คือ จุดศูนย์กลาง รัศมี เส้นผ่านศูนย์กลาง และคอร์ด โดยครูมีคำถามอยากจะถามนักเรียนว่า นักเรียนคิดว่าเส้นผ่านศูนย์กลางเป็นคอร์ดด้วยไหมครับ ถูกต้องแล้วล่ะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางเป็นคอร์ด จากนิยามของมันคือ คอร์ดคือเส้นตรงที่มีจุดปลายอยู่บนขอบของวงกลม โดยเส้นผ่านศูนย์กลางถือเป็นคอร์ดที่ยาวที่สุดไงล่ะครับ เรามาดูกันที่การหาพื้นที่และเส้นรอบรูปของวงกลมกันบ้างดีกว่านะครับ ไหนมีใครจำได้ไหมเอ่ยว่าพื้นที่ของวงกลมเราสามารถหาได้ด้วยสูตรอะไรครับ ใช่แล้วครับ เราสามารถหาพื้นที่ของวงกลมได้จากสูตร พาย r กำลังสอง และอีกอย่างนึงล่ะ เส้นรอบรูปของวงกลม มีใครพอจะจำสูตรเส้นรอบรูปของวงกลมได้บ้างครับ อ่ะ เก่งมากเลยครับ เส้นรอบรูปของวงกลมก็คือ สอง พาย r โดยที่พายเท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด หรือ พายเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ โดยประมาณ นักเรียนได้ทบทวนความรู้กันไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวครูจะพานักเรียนไปทำโจทย์กับครูนิดหน่อย เพื่อสร้างความเข้าใจและนำความรู้ไปใช้ในการทำโจทย์โอเน็ตกัน พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับครูนิดหน่อยกันเลยครับ
สวัสดีจ้า วันนี้นะจ๊ะอยู่กับคุณครูนิดหน่อย อ่า หลังจากที่นักเรียนเนี่ยได้ไปทบทวนเรื่องของสมบัติเรขาคณิตสองมิติกันไปบ้างแล้ว ในวันนี้เนี่ยครูก็จะพานักเรียนไปตะลุยป่าโอเน็ตเพื่อลองฝึกทำโจทย์โอเน็ตกันนะคะ ไหนใครพร้อมแล้วบ้าง โอเค ถ้าพร้อมแล้ว ลุย เย้ ถึงป่าแล้ว เอ๊ะ แต่ว่าเหมือนจะมีอะไรให้พวกเราเนี่ย ลองแก้ปัญหากันนะคะ โอเค ลุย จากโจทย์ข้างต้นนะคะ เป็นข้อสอบ โอเน็ต ของปี หกสาม ค่ะ นักเรียนลองอ่านโจทย์และลองหาคำตอบที่ถูกต้อง ไปพร้อมๆกันกับครูนะคะ มาเริ่ม รูปสี่เหลี่ยมในข้อใดที่เส้นทแยงมุมตัดกันแล้วทำให้เกิดสามเหลี่ยมมุมฉากขนาดเท่ากันสี่รูป อ่าจากโจทย์จะเห็นว่านักเรียนเนี่ยจะต้องรู้สมบัติของรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ถึงจะหาคำตอบของข้อนี้ได้อย่างถูกต้อง และในคำถามจากโจทย์ เราต้องพิจารณาคำตอบกันทีละข้อ นั้นเริ่มไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ อ่ะนักเรียนมาดูสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกันนะคะ เมื่อเราลากเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก็จะพบว่ามันเนี่ยจะตัดกันเป็นมุมฉากตามสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และจะได้รูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีขนาดเท่ากันดังภาพ ดังนั้นเนี่ยแสดงว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้มีคุณสมบัติตามโจทย์ที่ต้องการนั่นเอง อ่ะแต่ยังไม่พอเราต้องไปดูของรูปอื่นๆด้วยนะคะ ในรูปต่อไปเป็นรูปอะไรคะ ใช่แล้วรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเอง นักเรียนลองลากเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากันดูนะคะ นักเรียนเนี่ยก็จะพบว่ามันตัดกันไม่เป็นมุมฉาก ซึ่งเป็นไปตามสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ว่า เส้นทแยงมุมไม่ตั้งฉากซึ่งกันและกัน ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็จะ ใช่แล้วไม่ใช่คำตอบของข้อนี้นั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นรูปอะไรไปดูกันเลย มาที่รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ ถ้านักเรียนจำสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวได้ ก็จะพบว่ารูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวเมื่อเราลากเส้นทแยงมุม จะเห็นว่ามันเนี่ยจะตัดกันเป็นมุมฉาก แต่ว่ามันจะไม่เท่ากันหมดทุกรูปนะคะ มันจะเท่ากันเป็นคู่ๆเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวก็เลยยังไม่ใช่คำตอบนั่นเอง เอ๊ยังเหลืออีกกี่รูปนะ ใช่แล้วรูปเดียวค่ะ รูปต่อไปนั้นคือ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนค่ะ นิยามของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ก็คือเหมือนกับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ว่าเราเอามือผลักให้มันเอียงๆ โดยที่แต่ละด้านเนี่ยมันจะต้องมีความยาวเท่ากัน และเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉาก ซึ่งทุกมุมที่เกิดจากการตัดก็เป็นมุมฉากหมดเลย จึงทำให้สามเหลี่ยมที่เกิดขึ้นแต่ละรูป มันเป็นสามเหลี่ยมที่เท่ากันหมดทุกรูป เพราะฉะนั้นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน จึงเป็นคำตอบที่โจทย์ต้องการ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เพราะรูปสี่เหลี่ยมที่มีเส้นทแยงมุมตัดกันแล้วทำให้เกิดสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีขนาดเท่ากันสี่รูป โดยอ้างมาจากสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ ต่อมาเราลองมาดูโจทย์ของข้อนี้กันนะคะ นักเรียนลองอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกับครูนะ อ่ะ เริ่มกำหนดรูปสี่เหลี่ยม คิว อาร์ เอส ที โดยมีมุม Q เท่ากับมุม S และมุม R เท่ากับมุม T ส่วนของเส้นตรง คิว อาร์ และส่วนของเส้นตรง เอส ที ยาวเท่ากันและขนานกัน ส่วนของเส้นตรง อาร์ เอส และส่วนของเส้นตรง ที คิว ยาวเท่ากันและขนานกัน และส่วนของเส้นตรง คิว อาร์ กับส่วนของเส้นตรง อาร์ ที แบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน ข้อใดต่อไปนี้เป็นไปไม่ได้ อ่ะ ถ้านักเรียนยังมองรูปไม่ออก ให้ลองวาดรูปคร่าวๆกันได้เลยนะคะ จากโจทย์นักเรียนก็จะเห็นว่าเราต้องพิจารณาคำตอบกันทีละข้อ โดยใช้สมบัติของรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ถ้างั้นเราไปเริ่มพิจารณากันเลย มาจ้า เรามาช่วยกันพิจารณาสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกันก่อนเลยดีกว่าเนาะ จากสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ว่าด้านทุกด้านยาวเท่ากัน มีมุมทุกมุมเนี่ยกลาง เก้าสิบ องศา เส้นทแยงมุมยาวเท่ากัน แบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน ซึ่งจากโจทย์เนี่ยมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และต่อมาในรูปที่สอง นั่นก็คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เป็นไปไม่ได้ตามโจทย์ ก็คือมีความยาวเท่ากันขนานกัน เส้นทแยงแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน ดังนั้นเส้นทแยงมุมยาวเท่ากัน ต่อมาในรูปที่สาม มาดูรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนกันเลยนะคะ ซึ่งคุณสมบัติรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ก็สามารถเป็นไปได้ตามโจทย์ ก็คือมีความยาวเท่ากันและขนานกัน และแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนั่นเอง ต่อไปรูปที่สี่ ก็คือเป็นรูปสุดท้าย รูปสี่เหลี่ยมคางหมู ซึ่งคุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ก็จะบอกได้ว่าเส้นทแยงมุมตัดกัน แต่ไม่แบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน ซึ่งจากโจทย์ในข้อนี้ถามว่าข้อใดที่เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ รูปอะไรคะ รูปสี่เหลี่ยมคางหมูนั่นเอง ดังนั้นเราต้องตอบที่ข้ออะไรคะนักเรียน อ่า ข้อสามนั่นเอง ก็คือรูปสี่เหลี่ยม คิว อาร์ เอส ที เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนั่นเองจ้า ไหนใครพร้อมจะตะลุยต่อกับครูบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย มาดูโจทย์ โอเน็ต ที่ใช้สมบัติเกี่ยวกับเรขาคณิตกันอีกสักข้อหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนอ่านโจทย์และพิจารณาหาคำตอบไปพร้อมๆกับครูเลยนะ จากโจทย์ข้อนี้ เขากำหนดให้สามเหลี่ยม กขคเป็นทั้งรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วและรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก และสามเหลี่ยม งขจเป็นทั้งรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วและ มุมของจมีขนาดหนึ่งร้อยองศาดังรูป และเขาถามว่าขนาดของมุมขชคเท่ากับข้อใดนั่นเอง จากโจทย์ ในข้อนี้เขาให้เราหาขนาดของมุมขชค ซึ่งโจทย์ให้เรามาว่าสามเหลี่ยมกขคเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วและรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก จากภาพเราสามารถใช้สมบัติของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่ว่ามุมที่ฐานต้องมีขนาดเท่ากัน และรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก นั้นมีมุมฉากเป็นเก้าสิบองศา และรูปสามเหลี่ยมมีมุมภายในเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา เราก็จะได้ว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบเก้าสิบ เท่ากับเก้าสิบ ดังนั้นเราก็สามารถคำนวณหามุมที่ฐานได้จาก เก้าสิบ หารสอง เท่ากับสี่สิบห้านั่นเอง เพราะมุมที่ฐานของ รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีขนาดเท่ากันจากสมบัติ ดังนั้นเราได้มุมคอคือ สี่สิบห้า องศา และมุมขอก็สามารถหาได้จากการใช้สมบัติของรูปสามเหลี่ยม ที่ว่ามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ องศา และโจทย์บอกค่ามุมมาหนึ่งมุม คือ หนึ่งร้อย เราจะได้ว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบหนึ่งร้อย เท่ากับ แปดสิบ ดังนั้น เราก็สามารถคำนวณหามุมที่ฐานได้จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ หารสอง เท่ากับ สี่สิบ นั่นคือมุมขอเท่ากับ สี่สิบ นั่นเอง จะเห็นได้ว่าเราได้มุมคอและมุมขอมาแล้ว เราก็สามารถหา มาให้คุณสมบัติของรูปสามเหลี่ยมได้อีกคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ สี่สิบห้า บวก สี่สิบ เท่ากับ เก้าสิบห้า ดังนั้นขนาดของมุมขชคคือ เก้าสิบห้า องศาค่ะ ดังนั้นในโจทย์ข้อนี้ต้องตอบข้ออะไรกันคะ ใช่แล้วข้อสามนั่นเองก็คือ เก้าสิบห้า องศา เอาล่ะ เป็นอย่างไรกันบ้าง หลังจากที่ได้ลองฝึกทำโจทย์ โอเน็ต ร่วมกันกับครูนิดหน่อยและครูเอ็ม ในเรื่องของสมบัติของรูปเรขาคณิต นักเรียนเห็นใช่ไหมคะว่า เรื่องนี้ไม่ได้ยากอย่างที่คิด แต่เราสามารถจำและเข้าใจสมบัติของรูปเรขาคณิต ก็จะสามารถหาคำตอบได้อย่างง่ายดาย
ใช่แล้วล่ะครับ
สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบเรื่องสมบัติของรูปเรขาคณิตไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ